ออมาลิกอยู่ไหนวะ
ออมาลิก ออมาลิก
ออมาลิก Terminal
อืม
อ๋อ ไอ้นี่ออมาลิกอยู่ตรง airport
<laughs>
จำจำไว้ว่า airport อ่า shopping mall shopping mall อยู่ไหนวะอยู่นู่น
เดี๋ยวไปเราจะไปเอาระเบิดกันไหม
หือ
อยู่ใกล้ๆนะเราอยู่ปั๊มไหม หมายถึงจะแวะฟาร์มก่อนไหม
เอาระเบิดไปทำอะไรอะ
หรือจะตกดิ่งอยู่เลย
กำลังถามอยู่ เอามอน เอา เอาระเบิดไปทำอะไร อ๋อ ถ้าแวะฟาร์ม อ๋อ เข้าใจได้
คือ ไอ้เชี่ยมันก็มีตัวโล่เยอะอยู่นะไอ้จุดที่เราจะไปอ่ะกูก็เลยประมาณว่าเราจะแวะเก็บระเบิดสักหน่อยไว้อะไรประมาณนี้เว้ยแต่พูดแบบกระชับไง
ระเบิดเรา
ได้ใจความ
มึงแก้นี่ไง แก้ เนี่ยแหละ เพราะว่ามึงพูดกระชับเนี่ยแหละ จะคุยเลย คุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง
กระชับยังไงให้แม่งเข้าใจยากขึ้น
นั่นแหละ
กลายเป็นประโยคคุยยาวมากกว่าเดิม
ถ้าวันหนึ่งพวกมึงจะเข้าใจกู
นี่ก็จะ สิบ ปีแล้วนะพี่
อ๋อ
หมายถึงอายุอะเหรอ
อืม นี่รู้จักกันมาเนี่ย
ยังไม่ถึงสิบปีอีกเหรอกูว่าถึงแล้วนะ
ไอ้เหวยน่าถึงแล้ว
ไอ้เว้ยอะตาเหลือสิบปีตั้งนานละ
เกินแล้วแหละ
แม่งทำไมกูต้องรู้จักมึงขนาดนี้ด้วยวะ
Ultra One, activity has increased in the area.
แต่งกัน ได้นานแล้วไง
Keep your eyes open.
เดี๋ยว
อยู่ได้ถึง สิบ ปี ดีใจด้วยกับเพื่อนทั้งคู่นะครับ
ที่อะไรวะเนี่ย
ได้เป่าชุบ
กูมีแล้ว
<chuckles> แล้วสมมุติว่าบอตมันโยนระเบิดมา แล้วผมโยน โยนใส่พี่ พี่จะโกรธผมเปล่า เพราะพี่อยากได้ระเบิด
ไม่ใช่อย่างนั้นสิโว้ย
ว่ามีคนแน่เลยตรง shopping mall
ทำไมอะลางสังหรณ์
หลัง ๆ เจอคนเยอะเหมือนกัน ไปฟาร์มตรงนั้นเยอะ
อืมก็จริง
มึงไม่หลังสังหรณ์ได้ไงอ่ะเนี่ย เน็ก
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคโอเค
บักแหละ บักชัวร์
บักบักบัก คิด
<laughs> ไม่ลางสังหรณ์ได้ไง
มันก็
คิด
ไอ้
มันก็ไม่ใช่ว่าควรใช้คำว่า
ว่าเป็นบักก็ได้มึง
มันต้อง มีคน <chuckles> น่าจะมีคนอะ ต้องใช้คำว่ามันมีคนเลยแหละ
มันมีคน
อืม จะได้ เอส เอ็ม จี สักกระบอกไว้ถือคู่หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แอสซอล
ลูกสอง
อ๋อ
อันนี้ก็เลยได้เป็นบาซิลิสแทน
Ultra One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
โอ๊ย มึงอยู่ในสโมกไม่ใช่เหรอ
สแกนดิเอเรีย
เฮ้ยปลาสตองโฮ
เฮ้ยมาสตองโฮ
ไปทำ quest Stronghold ก่อนดีไหมฮะ
เออก็ดี
อ่าแถวนี้สตองโฮตรงไหนใกล้สุดวะ มีตรงนี้นี่ฮาปินพอร์ตอ่ะ
โอเค
อยู่ข้าง ยู เอ วี ด้วยไป
Let's go Let's go
ไอ้เหมยมัน ไปเลยนี่ไปเลยนำไปเลย
หน่วยไปเอารถ
อืม อุ้มลงน้ำ
<laughs> ทำไมเกมนี้วิ่งถอยหลังไม่ได้วะแบบลาฟเท่ๆอะไร
อืม เฮ้ย
อืมคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไอ้แสงอันนั้นก็เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สวย
แปลก
ๆเออเชื่อกู
ๆจะเคลียร์ได้ไหมเนี่ยดูใหญ่
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
มันไม่ใช่ใหญ่อะเนี่ย
มันมีทางให้บอทมันวิ่งออกมาเหมือนคราวนั้นเปล่าวะ
ก็เหมือน เออก็เหมือนเดิมหากระจกยิงเนี่ย
ไม่มี ว่าไม่น่ามีอ่ะ ส่วนใหญ่น่า
รอบนี้ไม่น่ามี
ส่วนใหญ่น่าอยู่ชั้นสอง
จะเคลียร์ยังไงทันสิบห้าวีวะเนี่ย
นั่นดิ
ปีนบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะ
มีประตูกี่บานนะ เดินอ้อมดูยังอะ เราอาจจะต้องเข้าคนละบาน
หายไปสองตัว
เข้าได้สองทาง
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู standby ทางนี้แล้วกัน
โอเค
ดิวชาร์จหมด
เสร็จแล้วก็วิ่งถ่ายยัดเข้าไปเลยนะ มีประมาณกี่ตัววะน่ะ
ไม่น่ามีบาสตองโฮ
สามหกเจ็ดแปดตัว
โอเคพร้อมละ
อือฮึ เอาเลย
One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
อ๋อ อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ทันไหมทัน
ทันทันทัน
สวย
ไม่มีอะไรมีกระเป๋า
เฮ้ย
ระเบิดไปสองตัวช่วยดีเยอะ <laughs> เว้ยปิดประตูอัดหน้าผมแบบ
เว้ยทำไมทำกับพี่คีอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เสียใจ
ไม่รู้เปิดปุ๊บแล้ววิ่งเข้ามาใครจะไปคิดว่ามันจะปิดวะ
น่าจะประมาณนี้ เอานี่ออก
Ultra One, U A V is bingo fuel and R T B.
จะ ไปจะไปสตองโฮอีกอันหนึ่งไหมหรือยังไง
ได้
ไปก็ได้นะมันจะได้เสร็จเหลืออันสุดท้ายแล้วแต่ผมไม่มีดิวชาร์จแล้ว
โอเค โอเคหาใกล้ๆเลย เอาเอาแบบวิ่งเร็วๆแบบเมื่อกี้ก็ได้นะไม่แย่มาก
ไอ้นี่เติมเติมกระสุนเอาก็ได้ จะได้อีกสองอัน
คือตอนนี้สล็อตมันไม่มีแล้วไง ในสล็อตอะ
ไม่ รูปรูปดิวชาร์จหายแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
อ๋องั้นก็ไม่ได้
กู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 มีเดียวชาร์จโยนให้เพื่อน
Ultra One, this is actual. U A V is established orbit.
ก็คือให้กูปา
เออถูก เข้าใจง่ายดีนี่เอาโยนไปละ
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้คนหรือบอทที่ยิงมึง
ปอดปอด เก้าเก้า
สาธุ สาธุลุกเลย
สาธุแล้วลุกเลย
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ไปเลยไหมนั่งรถออก
เออไปเลย
รถรถจะพัง โดนระเบิดแบบ
พังแล้วรถพังแล้ว
โดนระเบิดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เดี๋ยวนะรถระเบิดข้างๆบอทไม่เป็นไรเลยโกงกูแล้วแหละ
<laughs>
บอทในอาคารนะ
เคลียร์มุ้ยเคลียร์มุ้ย ยังไม่เคลียร์เลยบอท
อันนี้ไม่มีรถด้วย ต้องวิ่งเอา
ตายแล้ว สู้ชีวิตอีกแล้วเหรอเนี่ย
คิดว่าจะรับ quest อันนี้ไหมล่ะส่งพัสดุไหมล่ะ
โอ้โห จริงๆก็ไม่แย่นะแต่ก็เหนื่อยอยู่
คนคน
ทางไหน
ในอาคารนั่นน่ะ เมื่อกี้เห็นไอ้นี่ มันขึ้นขึ้นจาก ยู เอ วี
วิ่งมาข้างกูตอนกูเปิดแบบตกใจหมด
ด้านในกูไม่มีที่เก็บ
Ultra One, be advised, U A V is R T B at this time.
เสียงนะมันไม่ได้ แต่งอะไรด้วย รูทมา
เราวิ่งเรา
อุ๊ยเผลอกดโยนดิวชาร์จอ่าหายละ
เราวิ่งวิ่งไป
ชิบหาย
สล็อตหาย
ทางนู้นไหมไปเอาไปเอารถไปเอารถไปเอา
โอเค
Ultra One, actual.
รถข้างบน
เปิด ยู เอวีขู่
U A V is on station.
แล้วไป
ดิวชาร์จไปแล้วขอโทษครับ
ไม่เป็นไร <laughs> เอาชีวิตรอดก่อนตอนนี้
มีชาร์จเหรอ
อย่าบอกนะว่ามึง หมดเนี่ยหมายถึงว่าสล็อตมันเข้ามาเติมแล้วด้วยตอนเนี้ย ตอนนี้มันเป็นสล็อต auto แล้วอ่ะมันปรับปรุงเรื่องคุณภาพชีวิตแล้วอะ
นั่นเหรอ อะไรวะมึงปรับปรุงเหี้ยอะไรตอนเนี้ย
ไม่มันปรับปรุงแค่คีย์อ่ะก่อนหน้านี้กูไม่เห็นมีโมเมนต์นี้เลย ทำไมคุณภาพชีวิตเราไม่เหมือนกันวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเพราะว่าเซตไว้มั้ง มันก็เป็นแค่บางช่วงนะที่มาบางทีก็งงว่าทำไมมัน
แล้ว
เปลี่ยนให้บ้างไม่ให้บ้าง
เออเป็นเหมือนกัน
อีกอีกที่หนึ่งอยู่ไหนอะ ตองหัว
เดี๋ยวขับรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดแมปดูทีหลัง เออเอาไกลๆหรือใกล้ๆอ่ะ ตรงนี้ไหม
ไปนี่ไหมอะ ตรงไหนข้างนู้นเหรอข้างบนเหรอ
Ultra One, enemy
คิดว่าไงอ่ะเพราะ
ข้างบนก็ได้นะ
operators have secured a
ว่ามันมี ยู เอวี
ใกล้
อ่ะ
weapons case. Targets are marked on your tac map.
ใกล้ร้านแต่ ว่ายู เอ วี ไม่ถึง Stronghold หรอก
นี่เออแล้วก็มีร้าน
มีร้านใช่แต่ว่า Stronghold มัน ยู เอ วี มันไม่ถึง Stronghold นะที่ตรงนั้น
เอาไงอ่ะรู้จะไปไกลกันแล้วนะแถวนี้
ถ้า ยู เอ วี ถึง Stronghold ก็มีแค่ข้างล่าง
โอเคงั้นข้างล่างเว้ย
ที่ใกล้ๆอะ
ไกลๆเลย
ขับอ้อมๆก็ได้นะ เน้นปลอดภัยอะ
โอ้ โอ้กระจกแตกแล้วโอ้
น้ำมัน
สู้ชีวิต เออ เออบอทไม่รู้ หรอก
Ultra One, actual.
ไปขับไป
U A V is returning to base.
ตึงตึงตึง
จริงๆถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็ถือปืนแล้วก็วางเป้าไว้ที่หัวเพื่อนนี่น่าจะน่าสยอง
ปืนลั่น โอ้กระจกหน้าแตกแล้ว
ตกหลัง ไปหมดเลย เฮ้ยรถรถคนอ้า
อย่านะ อย่าสู้นะกูพร้อมสู้แล้วเว้ย
ตามรถเลยจอดตรงนู้น
รถคนหรือรถบอทวะทำไมมาขับติดงั้นนะ
ไม่รู้
แต่บอทไม่ยิงน่าจะรถบอทแหละ
ไอ้เชี่ยก่อนหน้านี้บอทมันก็ไม่ยิงรถเราเหมือนกันด้วยกูเอาอะไรกับบอทเกมเชี่ยนี้ไม่ได้เลย
อ้าว ผิดทาง
ไปเลยน่ะตามมันนั่นไป Navigator
เฮ้ย เออเข้าไปเข้าไป
โอ้ย
แต่จอดตรงมุมข้างรถมาบังจอยิงพอดี
กูนึกว่ามึงจะตรงดิ่งตรงดิ่งเข้าไปเลยเว้ย เติมกระสุน โอ้ย
บอทมีแค่สี่ตัวข้างในอยู่ชั้นสามสองตัวไอ้ยอยู่ชั้นสองสามตัว
โอ้ เหี้ย
อยู่ชั้นหนึ่งหนึ่งตัว
สู้ชีวิต
ถ้าอะไรไม่เปลี่ยนแปลงอะนะ
มันต้องมีเปลี่ยนด้วยเหรอวะ
ก็บอทมันเดินไง
ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่ อุฮิ
เปิดเปิด ยู เอ วี
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเปิด เอาขี่มาถึงแล้ววะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เขี่เว้ย
เหี้ยอะไรกู
กูหลอนสีตาเมื่อกี้อยู่แม่งพวกมึงสับสีกันนะ
<laughs>
ขอโทษเพื่อน
Ultra One, U A V is in orbit over your location.
ไม่น้อยไม่ น้อย กูรอนะ
เคลียร์บอทอยู่
เช็คประตูอยู่
บอทแบบนี้มันน่ารำคาญ มันไม่ได้มีแค่สามสี่ตัวนี่ว่าเยอะกว่านั้น ไม่โดน
โอ้
โห เรารีประตูหลายบานจัดเลยเพื่อน
มี มีชั้นล่างกับชั้นบนอ่ะ
อืม แล้วประตูเยอะจัด กูว่ากูเลือกสตองโฮผิดที่ป่าวะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีประตูเว้ย ปั๊บ โอ้ยมึงจะขึ้นจากชั้นบนใช่ปะ มีไหม
สุ่มยิงไม่โดน
เมื่อกี้มี มีแต่วิ่งลงไปข้างล่างแล้ว
งั้นเปิดประตูล่างสองบานเลยก็ได้คนละฝั่ง
บัตรคู่เลยเหรอ
ประตูไหนประตูนี้เนาะ
อืมกูจะประตูนี้เลย
โอเค
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเปิดแล้ว
มันมันโอเค ไหนวะ
ข้างบนแน่เลย
ทางขึ้นอยู่ไหน ทำไมสิบห้าวิมันเร็วจังวะหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เจอเลย
Ultra One, U A V is bingo fuel and R T B.
อยู่ข้าง บน
กูว่าแล้ว
อยู่ห้องไอ้นี่
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
อยู่ห้องอยู่ห้องใหญ่อะ
ไม่รู้งี้เปิดจากข้างบนดีกว่า
เออ
ผ่าน หาที่ไม่ เฮ้ย แต่ว่ามีตู้เซฟนะว่าแต่ว่าในตู้เซฟ quest นี่วะ
เดี๋ยวเปิด ยู เอ วี ก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวไปเปิดให้
โอ้ย กูบักอีกแล้ว ออกประตูไม่ได้
ข้างล่างมันไอ้นี่ได้แหละมันวิ่งวิ่งฝ่าน้ำแล้วมัน มัน วิ่งไม่ไปอ่ะ
Slowly airdrop ลง
เออเห็นละ รออยู่
รอ airdrop
ใช่สิ <laughs> รอคนมาเก็บ airdrop พูดอย่างนี้คือแบบ
ไม่ก็รอ airdrop ไง
อมยิ้มเลยนะ
Ultra One, actual. U A V is on station.
โว้ย ของอื้อ อื้อ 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 อื้อเลย
กดผิด
อ่าไม่มีเกราะ
airdrop ไม่แทบจะไม่เหลือนะ กูเก็บมาให้แล้ว
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่เหลือ
เลขสาม มี mortar กับ airstrike
กูมาไอ้นี่นะ มาไอ้ hotel อะ
โอเค เดี๋ยวกูโยนให้ขี่กัน airstrike ขี่
อืม
อุ๊ยิงมาได้ ไง
Enemy operator secured a weapons case.
ฮะอุ้ยตกใจเฮียแจ้ง
Tracking their location on your T A C map.
เตือนบอส
ทำไมรอบนี้เสียงมันดูดังกว่าปกติ
กูก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้ดังเวอร์ขนาดนั้น
มันดู impact กว่ารอบอื่น
โอ้ โหทำไมไอ้เวยมันรวยอย่างไรวะน่ะ
Say hello โจรกรรมมา เฮ้ย
เวยกูโยนไว้ตรงนี้นะ
ไอ้ นี่มัน Signal ไอ้เน็กเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ
อ๋อใช่ซิกนอลไม่แต่งใช่ไหม
แต่งหนึ่ง
เออแล้วแหละ
ยิงไว้นัดหนึ่งไม่โหลด กูยิงหมด
แต่
โบ้งเรียบร้อย
Ultra One, be advised, U A V is R T B at this time.
จ้อง หน้าหมด
<laughs> ใช่ใช่ของกูเอง
One, activity is increasing near your location. Stay alert.
โอ้โห โอ้โห
กูโยนซิกนอลทิ้งมาพีจังยังไงล่ะ
แบบชิบหาย ชิบหายแล้วกูบ๊ายบายเพื่อนๆ
เกิดอะไรขึ้นคี
เออ <chuckles> เดินได้ด้วย <chuckles> โดนบอทยิง เดี๋ยวไว้หลังเก้าเก้า เวลาคนมาชุบให้พิมพ์ให้พูดว่าสาธุ จะได้ศักดิ์สิทธิ์
สารภูลุกเลย
เออ สาธุแล้วลุกเลย
Ultra One, enemy operators have extracted a weapons case.
เรียบร้อย
Hotel มีคน loot แล้วนะ
เอ๊ะ
โอเค
ฮะ
หาจะต้องโฮจะไป
เก จะออกมุ้ย คือยังไง
ปิงเลยครับปิงเลยครับ
มีเวลาอีกห้านาที
มี อิคลัต อิคลัตแต่งสอง
ไม่ไม่มีที่ให้ปืนใหม่นะเต็มแล้ว
อุ๊ย ไม่โดนเลย อุ๊ย ร้อย เฮดช็อต
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยตัวประกันอยู่ตรงนู่นนะ
ไอ้เหี้ย หันหันทาง ไอ้เหี้ยแล้วไม่ถึงสุดพอดีไม่ตกบันได
ประตูบั๊กด้วย
สี่นาทีแล้วเพื่อน
ประตูประตูบั๊กไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยปีนไม่ได้
บักกูบักกู ไปช่วยตัวประกันกันเถอะ
โอเค
เฮ้ยสตองโฮไม่ต่อเหรอเนี่ยทางนี้
ก็ไปดิ
คิดว่าทันไหมอะ
ฐาน
ทันเหรอวะ
อือหือ
สามนาทีรวมออกด้วย
มันทางต่อมันทางต่อเนื่องมาไม่ใช่เหรอ
Ultra One, actual. High winds are increasing in the A O.
ก็ใช่
Move to an extract point before radiation spreads.
ถ้าไม่ตายห่าก่อน
แข่งกับเวลา
ลองดู วิ่งยาวเลยถ้างั้น
ตรงดิ่ง
โปชิงกิ
โฮชิงกิ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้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 กูกูหลุดกู
โอ้โอ้โอ้
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
กูแหลก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
เติมใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งเลยเคลียมใส่กูอีก
โอ้กู
แหลก
แล้ว
อ้าโปโปเตโต้เซิร์ฟไอสัตว์
น่าจะไม่ทันเลยคีถ้าเป็นอย่างเงี้ย
โอ้กู
อ๋อ โอ้ย ไอ้เหี้ย
กูจะขึ้นเออ โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยดี เออแหลกใช่แหลก แหลก
เออผมจะถึงสตองโฮนะสี่ร้อยเมตร
โอ้
พวกกูไม่ไปไหนเลยคนถือบัตรเนี่ยตกแมปแล้ว
เออ
ตกแมปแล้ว
โอ้ยชิบหายชิบหายผมโดนบอทยิง
เอ๊ะ
โอ้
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 สายกูตะไลไม่หยุดเลยเหี้ย
ชิบหายอ๋อกูว่ายพื้นได้กูวาร์ปได้กูเลยเคลี้ยง
เดินกลับก่อน บอทมันยิงเกาะผมหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เหี้ยแล้ว
อ้าเลเลวูเคียโด
เออ เออ
อ้า
ต้องหาทางออกธรรมชาติแล้วมั้งคิดว่า
หาทางออกธรรมชาติดิ เออ
โอ้แล้วทางออกธรรมชาติมันไกลหมดเลยอ่ะ
โอ้โหโคตรไกล
ไอ้เหี้ย
เนาะ
แล้วยังสภาพอย่างนี้
อ้าเฮียตก
คือกูต้องรอด
อ้ากูตกแบบอ้า
กูต้องรอด
ตกแมปอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมดีมีคุณภาพจริงๆอ้ากูสไลด์อ้ากูวาร์ป
อ้า อ้า
อ้า
อ้า
กูกูช่วยกูด้วยกูออกไม่ได้โอ้ย
โอ้ย แล้วสองและสามนาทีท้ายไอ้บ้าเอ้
โอ
ย
้
เอ้ยกูค้างไปแล้วเนี่ย
ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูขยับเฮียอะไรไม่ได้เลย
แอบขยับเฮียอะไรไม่ได้เลย พิมพ์ก็ไม่ได้หลุดแล้วด้วยเรียบร้อยดี
อ้าวเนี่ย ชิบหายแล้วครับเกาะสาม
เกมกาก
พวกเรา
อ้าวกลับมาแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่กลับ
เกาะสามกระเป๋าใหญ่ปืนปืนแต่งอีก
อ้าวไม่กลับนี่หว่ามันแค่ภาพลวงหลอกตา
ไม่กลับ ไม่กลับที
เออ
มันมันไม่กลับอ้า
ลาก่อนกูไปคนแรกแล้วฝันดีครับเพื่อนๆ